วันนี้มาสอนทำภาพ GIF ดุกดิกดุกดิกแบบนี้ส่ง Miri Canvas และ Canva กันค่ะ ถ้าเกิดคลิปนี้มันมีประโยชน์นะหวันฝากกดถูกใจแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้หวันหน่อยนะ และขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ยาวนิดนึงค่ะทำรูป GIF นะคะ หวันจะใช้ Procreate ในการทำนะ กดเพิ่มกระดาษของเราค่ะ สร้างกระดาษเองตรงนี้นะ ก็จะใช้ค่ากระดาษอยู่ที่ 1,000 คูณ 1,000 พิกเซลค่ะ ตรง DPI นะคะ หรือความละเอียดเนี่ยจะต้อง 72 ขึ้นไปนะคะหวานก็ใช้ 72 พอดีเลย แล้วก็กดสร้างค่ะ ไปที่มุมซ้ายบนนะคะ มีประแจตรงนี้ กดที่กระดาษ แล้วก็กดเปิดตรงตัวช่วยแอนิเมชัน จากนั้นเราก็วาดรูปที่เราต้องการได้เลย วันนี้หวานจะวาดเป็นใบไม้ที่ปลิดปลิวนะ อันนี้ต้องใช้จินตนาการนะคะว่าเราแบบอยากจะออกแบบยังไง ถ้าเกิดต้องการวาดรูปใบไม้ใหม่อะไรเงี้ย ก็เพิ่มเฟรมตรงนี้ได้เลย ก็จะได้หน้าเปล่าขึ้นมา รูปแรกที่เราวาดเนี่ยสีมันจะอ่อนลงเพื่อเป็นแบบร่างให้เรานะคะ ว่ารูปต่อไปจะอยู่ประมาณไหน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบไม่อยากได้กระดาษเปล่าเราอยากได้ภาพเนี้ยซ้ำกดที่ภาพแรกเนี่ยแหละ แล้วก็สร้างซ้ำกดสร้างซ้ำแล้วมากดตัวลูกศรข้างบนตรงนี้ เราก็ลากลงมาได้เลย รูปแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยากให้รูปที่2เนี่ย มันอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ลากได้เลย Copy ใหม่อีกเฟรมหนึ่งนะคะ แต่ต้อง Copy ตัวที่ 2 นะ มันจะได้ต่อกัน สร้างซ้ำทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จินตนาการดูเป็นใบไม้หล่น ใบไม้ที่ปลิดปลิวจะเอียงหน่อยก็ได้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบค่ะ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองกดเล่นกันดูนะคะ กดตรงนี้เล่น ก็จะเห็นว่ามีใบไม้ที่ปลิดปลิวลงมาแล้ว ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าวิมันช้าไปหรือเร็วไปเนี่ย เรามาที่ตั้งค่าข้างล่างนี้ได้ แล้วก็เลือกตรงเฟรมต่อวินาทีนะคะ ยิ่งน้อยเนี่ยมันก็จะช้าลง ถ้าเกิดยิ่งมากก็จะเร็วขึ้น เดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอ่ะ เอาแค่ 5 พอนะคะ แล้วก็กดเล่นอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะช้าลง อันนี้แล้วแต่เลือกเนาะแล้วนะคะ แล้วก็ไปตรงนี้เลือกมา layer ล่างสุดเลย เอาพื้นหลังออกก่อนค่ะ เล่นให้ดูอีกทีนึง เสร็จแล้วมากด save ตรงนี้ค่ะ มาที่ประแจ กดคำว่าแชร์ ถ้าส่งใน Miri Canvas นะ ให้กด Animate GIF แต่ถ้าเกิดใครที่จะส่งใน Canva นะคะ ให้เลือก Animate MP4 ตรงนี้ เพราะว่าแต่ละเว็บเนี่ยรับนามสกุลไม่เหมือนกันนะ พอกดแล้วนะคะ ก็จะให้ดูเช็ครายละเอียด เสร็จแล้วกดนำออก และกดบันทึกได้เลย แค่นี้เราก็จะได้ไฟล์ GIF ไปส่งแล้วค่ะ